สวัสดีครับ ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังช่อง Friday Liverpool Channel ทุกท่าน มาพบกับสรุปข่าวสารความเคลื่อนไหวของสโมสรลิเวอร์พูลประจำวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันครับ เริ่มต้นจากข่าวที่หนึ่งกันเลย อัปเดตอาการบาดเจ็บนักเตะลิเวอร์พูล อาร์เน่ สล็อตเปิดเผยข่าวร้ายก่อนเกมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด อาร์เน่ สล็อตผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลออกมาอัปเดตสถานการณ์อาการบาดเจ็บของนักเตะหงแดงลิเวอร์พูลหลายรายก่อนเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษกับเบรนท์ฟอร์ดในคืนวันเสาร์นี้ ซึ่งดูเหมือนจะไม่ใช่ข่าวดีนักสำหรับแฟนบอลหงแดงลิเวอร์พูล นักเตะคนสำคัญ สี่ คนมีปัญหาอาการบาดเจ็บ เยเรมี่ฟิมปงกลายเป็นนักเตะรายล่าสุดที่ต้องพักยาว หลังได้รับบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงจากเกมที่บุกไปถล่มแฟรงก์เฟิร์ต ห้าประตูต่อหนึ่งเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยอาร์เน่ สล็อตยืนยันว่าเขาไม่อยู่ในสภาพที่ดีมากนัก และจะไม่ได้ลงเล่นในเร็วๆนี้ ขณะเดียวกันอเล็กซานเดอร์อิซักและไรอันกาเฟนเบิร์ดก็ยังไม่แน่ว่าจะฟิตทันเกมสุดสัปดาห์นี้ หลังมีปัญหาอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบและข้อเท้าตามลำดับ ส่วนอลิซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งยังคงต้องพักต่อจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงและจะไม่มีชื่อในทีมอีกครั้ง อาร์เน่ สล็อตเปิดเผยว่าเยเรมี่ฟิมปงไม่อยู่ในสภาพที่ดี ซึ่งหมายความว่าเขาจะไม่ได้ลงเล่นในคืนวันนี้ หรือแม้แต่สัปดาห์หน้า อาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงแบบนี้ต้องใช้ระยะเวลาพักพอสมควร ส่วนอเล็กซานเดอร์อิซักอาการไม่รุนแรงมากนัก แต่ยังต้องรอเช็คฟิตอีกทีว่าจะพร้อมในเกมวันนี้หรือเปล่าไรอันกาเฟนเบิร์ตก็เช่นเดียวกัน เขาไม่ได้เดินทางไปกับทีมเมื่อกลางสัปดาห์ เราจะต้องประเมินอีกครั้งในวันนี้ ส่วนในรายของอลิซงเบเกอร์จะยังไม่อยู่ในทีมในวันนี้ และน่าจะต้องใช้เวลาอีกเล็กน้อย กว่าที่อลิซงจะกลับมาได้ การเปลี่ยนแปลงที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในเกมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ด การขาดเยเรมี่ฟิมปง และความไม่แน่นอนของอเล็กซานเดอร์อิซักทำให้อาร์เนสล็อตอาจต้องปรับทีมอย่างน้อย สอง ตำแหน่งในเกมนี้ คอนเนอร์แบรดลีย์จะได้ลงเล่นแบ็คขวาแทนเยเรมี่ฟิมปง โมฮัมเหม็ดซาร่ามีแนวโน้มกลับมาเป็นตัวจริงแทนอเล็กซานเดอร์อิซักหากอาร์เนสล็อตยังคงใช้ระบบการเล่น สี่ สอง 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 ที่เพิ่ง work ในเกมยุโรป เฟเดริโกเคียซ่าก็อาจได้โอกาสลงสนามอีกครั้ง แดนกลางคาดว่าจะยังคงใช้คู่เดิม โดยมีโดมินิกโซโบสไลจับคู่กับเคอร์ติสโจน หลังจากทั้งคู่โชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นในเกมที่บุกไปถล่มไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ต ห้าประตูต่อหนึ่ง ส่วนมิลอสเคอร์เคสและอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ก็อยู่ในข่ายลุ้นคืนตัวจริงเช่นกัน บทสรุปก่อนเกม แม้ลิเวอร์พูลจะเพิ่งเรียกความมั่นใจกลับมาจากชัยชนะเหนือไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ต แต่การเสียผู้เล่นตัวหลักถึง สี่ ราย ย่อมส่งผลต่อความพร้อมโดยรวมของทีมไม่น้อย อย่างไรก็ตาม อาร์เนสล็อตยังคงมีทางเลือกเพียงพอในแนวรุกและแดนกลาง เพื่อเดินหน้าล่าชัยชนะต่อไป เกมออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดคืนนี้ จึงเป็นอีกบททดสอบสำคัญของหงแดงลิเวอร์พูลในการรักษาโมเมนตัมแห่งการคืนฟอร์มให้ได้อย่างต่อเนื่อง มาต่อกันที่ข่าวต่อไปครับลิเวอร์พูลปรับระบบการเล่นอีกครั้ง ก่อนออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในสุดสัปดาห์นี้ เคอร์ติสโจนยังได้ไปต่อกับทีม อาร์เนสล็อตเตรียมเผชิญอีกหนึ่งบททดสอบครั้งสำคัญ เมื่อเขาต้องตัดสินใจว่าจะยึดหรือเปลี่ยนระบบการเล่น หลังเพิ่งพาทีมหยุดสถิติแพ้รวด สี่ นัดได้สำเร็จในกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา เปลี่ยนระบบแล้วเห็นผลทันตาลิเวอร์พูลเพิ่งคืนฟอร์มเก่งด้วยการถล่มไอแท็กแฟรงก์เฟิร์ต ห้าประตูต่อหนึ่ง หลังจากเปลี่ยนมาใช้ระบบการเล่น สี่ สี่ สอง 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 ซึ่งดูเหมือนจะเป็นคำตอบที่ทีมตามหามานาน การแข่งขันกับเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ จึงเต็มไปด้วยความคาดหวังจากเหล่าแฟนบอล ที่จะเห็นแนวรุกที่ดุดันอีกครั้ง หงแดงลิเวอร์พูลชนะรวด ห้า นัดหลังสุดในลีกเมื่อเจอกับเบรนท์ฟอร์ด และเกมนี้พวกเขาจะได้เจอหน้าเพื่อนเก่าอย่างคิวินเคลเฮอร์และจอร์แดนเฮนเดอร์สันอีกด้วย อัปเดตอาการบาดเจ็บ ข่าวดีน้อยกว่าข่าวร้ายเยอะขึ้น อาร์เนสล็อตยอมรับว่าสถานการณ์ผู้เล่นบาดเจ็บยังไม่น่าชื่นใจนัก โดยอัปเดตล่าสุดมีดังนี้ เยเรมี่ฟิมปง มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริง อาการยังไม่ดีขึ้น ต้องพักอีกนาน อเล็กซานเดอร์อิซัก มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่โคนขาหนีบไม่รุนแรงมาก แต่ต้องรอทดสอบความฟิตก่อนเกม ไรอันกาเฟนเบิร์ด มีปัญหาอาการเจ็บข้อเท้า ต้องรอทดสอบความฟิตเช่นเดียวกัน ส่วนในรายของอลิสซงเบเกอร์ มีปัญหาอาการบาดเจ็บที่กล้ามเนื้อแฮมสตริง ต้องใช้เวลาอีกสักพักกว่าจะกลับมาได้ ตัวจริงที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะส่งลงสนามในเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในวันเสาร์นี้ มีแนวโน้มว่าอาร์เนสล็อตจะกลับมาใช้ระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง อีกครั้ง เพื่อเน้นความสมดุลในแดนกลาง และจะมีการเปลี่ยนแปลงบางตำแหน่ง การหายไปของเยเรมี่ฟิมปงทำให้คอเนอร์แบรดลีย์น่าจะได้ลงเล่นเป็นแบ็คขวา โดมินิกโซบอสไลจะได้ยืนกลางสนามตามถนัด แอนดี้โรเบอร์สันยังไม่ได้ออกสตาร์ทในพรีเมียร์ลีกเลยในฤดูกาลนี้ทำให้โอกาสของมิลอสเคอร์เคสดูมีน้ำหนักมาก ส่วนในรายของโดมินิกโซบอสไลและเคอร์ติสโจนประสานงานกันได้ดีในเกมยุโรปเมื่อกลางสัปดาห์ จึงน่าจะได้จับคู่กันอีกครั้ง ในแนวรุกโคดิกักโป ฮูโก เอกิริเก้ และฟอเรนเวียตยังคงรักษาตำแหน่ง ส่วนโมซาร่าคงกลับมาเป็นตัวจริง หลังถูกพักในเกมที่แล้ว สิบเอ็ด ตัวจริงที่คาดว่าลิเวอร์พูลจะส่งลงสนามในเกมนี้ อาร์เนสล็อตน่าจะยังคงยึดระบบการเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูเป็นจอร์จี้ มามาดัตวิดี้ลงเฝ้าเสา แผงแบ็กโฟ แบ็กขวาคอเนอร์แบดลี่ คู่เซนเตอร์ฮาฟอิไบมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายมิลอสเคอร์เคส มิดฟิลด์คู่กลางเป็นเคอร์ติสโจนจับคู่กับโดมินิกโซบอสไลปีกขวาโมซาร่า ปีกซ้ายโคดิกักโป มิดฟิลด์ตัวรุกฟอเรนเวียตกองหน้าตัวเป้าเป็นฮูโกเอกิริเก้ หรือจะต่อยอดในระบบการเล่น สี่ สอง สี่ ที่พึงทำได้ดีในเกมยุโรป อีกทางเลือกหนึ่งก็คือการคงระบบการเล่น สี่ สอง สี่ หรือ สี่ สี่ สอง หรือจะเรียกว่า สี่ สอง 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 ก็ตาม ไว้เหมือนเกมกับแฟรงก์เฟิร์ต ซึ่งอาจเหมาะกับเบรนท์ฟอร์ดที่มักตั้งรับแน่น หากอเล็กซานเดอร์อิซักไม่ฟิตสมบูรณ์ โมซาร่าคือคนที่เหมาะสุดจะลงสนามมาแทน แต่เฟเดริโกเคียซ่าก็อาจได้โอกาสลงสนามมาเป็นตัวจริงในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นนัดที่สอง ซึ่งหลายคนมองว่าเขาสมควรได้รับโอกาสนี้จากฟอร์มการฝึกซ้อมของเขา สิบเอ็ด ตัวจริงอีกแบบที่จะมาในระบบการเล่น สี่ สอง สี่ หรือ สี่ สี่ สอง หรือจะเรียกว่า สี่ สอง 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 ก็ตาม นำโดยผู้รักษาประตูอย่างจอร์จี้ มามาดัตวิดี้ลงเฝ้าเสา แผงแบ็กโฟ แบ็กขวาคอเนอร์แบดดี้ คู่เซนเตอร์ฮาฟอิไบมาโกนาเต้จับคู่กับเวอร์จิลฟานไดแบ็กซ้ายแอนดี้โรบสัน มิดฟิลด์คู่กลางเคอร์ติสโจนจับคู่กับโดมินิกโซบอสไลตัวรุกฟอเรสเวียตเฟเดริโกเคียซ่า ฮูโกเอกิริเก้ และโคดิกักโป ประเด็นสำคัญก่อนเกม การที่ไม่มีชื่อของอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ในตัวจริงที่คาดทั้งสองแบบ สะท้อนว่ากองกลางชาวอาร์เจนตินายังต้องเรียกความฟิตกลับมาให้ได้ ส่วนไรอันกราเฟนเบิร์กหากไม่พร้อมจริงลิเวอร์พูลก็คงไม่เสี่ยงใช้งาน เบรนท์ฟอร์ดเองแพ้รวดในลีกมาแล้ว สาม นัดติดต่อกัน จึงต้องการแต้มสุดๆในเกมนี้ แต่ลิเวอร์พูลของอาร์เนสล็อตก็เริ่มมีความมั่นใจกลับคืน และรู้ดีว่าพวกเขาจะมีโอกาสมากมาย เหลือเพียงต้องจบสกอร์ให้เฉียบคมเท่านั้น สรุปแม้จะยังไม่ชัดว่าลิเวอร์พูลจะใช้ระบบการเล่นแบบใด แต่สัญญาณเชิงบวกเริ่มกลับมาแล้ว ทั้งความมั่นใจและพลังในแดนหน้า เกมที่เบรนท์ฟอร์ดจึงอาจเป็นอีกก้าวสำคัญในการพลิกฟื้นฤดูกาลของอาร์เนสล็อตและนี่คือความพร้อมก่อนเกมที่สโมสรลิเวอร์พูลของเราจะบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษสัปดาห์ที่ เก้า นะครับ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบแผนการเล่นแบบไหน สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะอ่านและตอบกลับทุกคอมเมนต์แน่นอน ชอบแผนที่ หนึ่ง หรือแผนที่ สอง ส่วนตัวผมแล้วผมชอบแผนการเล่นที่ สอง ในระบบการเล่น สี่ สอง สี่ หรือ สี่ สอง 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 หรือจะเรียกว่า สี่ สี่ สอง ก็ตามนะครับ ซึ่งผมมองว่าถ้าอาร์เน สล็อตเลือกใช้แผนการเล่นนี้นะครับ จะทำให้ฟลอเรนเวียตมีอิสระในการเล่นเกมรุกมากยิ่งขึ้น ต่อให้เขาประจำการอยู่ทางปีกขวาก็ตาม แต่เขาสามารถโฉบไปซ้ายทีขวาที หรือสามารถเจาะตรงกลางได้ทำให้มิติในการเล่นเกมรุกของลิเวอร์พูลเรามีหลากหลายมากยิ่งขึ้น แต่ถ้าอาร์เน สล็อตเลือกที่จะใช้แผนการเล่นนี้ ก็ต้องยอมรับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นก็คือโมซาลาห์จะต้องไม่พอใจอย่างแน่นอน และการที่โมซาลาห์ไม่พอใจ มันจะส่งผลให้ห้องแต่งตัวมีความคุกรุ่นขึ้นมาหรือไม่ อันนี้ก็ต้องมาตามลุ้นตามเชียร์กันต่อไปนะครับ และนี่คือทั้งหมดของคลิปในวันนี้ เพื่อนๆที่เป็นแฟนบอลลิเวอร์พูลชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้ สามารถให้กำลังใจผมได้โดยการกดติดตามช่อง Friday Liverpool Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ร่วมเดินทางไปกับผมให้ได้ หนึ่งหมื่น subscribe กราบขอบพระคุณมากๆครับ และพบกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ